ในเรื่องของ speed บอลนะพยายามทำให้เราแบบเป็นธรรมชาตินะเล่นเล่นเป็นธรรมชาติ สวัสดีครับผมโค้ชจอยนะครับ ตัวแทนโค้ชของ โครงการของแสนสิริอะคาเดมี่นะครับนนทบุรีนะครับ โครงการแสนสิริของเรา สอนฟุตบอล สอนฟุตบอลเยาวชนวันเสาร์อาทิตย์ เพิ่งย้ายจากพระราม2มาอยู่ที่นนทบุรีได้ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วครับ การสอนของน้องๆก็มุ่งเน้นไปในทางให้ น้องๆ ได้มีเวทีในการออกกำลังกาย แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงเช้าครับ ดีไปเท้าดีไปเท้านิดนึงดีไปเท้าดีไปเท้าดี
It's gonna make me
แนวทางของโครงการนี้ก็ ให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็พยายามผลักดันให้เด็กที่มีความสามารถในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยสามารถ ดันเข้าไปในสู่โครงการของช้างเผือก ก็คือเป็นเวทีของช้างบ้านเปรียบง่ายก็คือเด็กที่กำลังหัดเล่นฟุตบอลใหม่ๆครับอย่างนี้ครับสามารถไปต่อยอดทางด้านฟุตบอลได้ ก็เป็นหลายคนนะครับก็ตั้งแต่รุ่นของพี่เจชนาทิพย์นะครับที่ทำไว้ก็คือผ่านโครงการแสนสิริของเรามาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับก็คือตรงนี้ก็คือเป็นต้นน้ำที่สามารถพัฒนาในเรื่องของด้านฟุตบอลได้ครับช้างบ้านก็เหมือน เด็กที่กำลังฝึกหัดเริ่มต้นตั้งแต่แปรบอลไม่เป็นตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับรากหญ้าเลยก็คือ จะมีกลุ่มแบ่งเป็นกลุ่มย่อยตั้งแต่เด็ก7 ขวบ6 ขวบดันขึ้นมา แล้วก็มีเป็นกลุ่มความสามารถในเรื่องของด้านฟุตบอลก็แยกชัดเจนเลยครับว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย skill ไม่เท่ากัน อายุก็ถ้าเด็กอายุน้อย skill ดีก็สามารถดันไปเล่นในชุดที่แบบ skill ที่ดีได้ ก็จะมีกลุ่มถึง อายุอยู่15-16 ปี มืออย่าลืม ในเรื่องของ speed บอลนะพยายามทำให้เราแบบเป็นธรรมชาตินะเล่นเล่นเป็นธรรมชาติ อย่าลืมว่าสนามฟุตบอลเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสาม ปีนี้ก็หวังในใจก็หวังลึกๆว่าปีนี้ก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่ร่วมกิจกรรมมา เพราะว่าอย่างน้อย เราก็เป็นเจ้าภาพในเรื่องของรายการนี้ครับผมสิ่งสำคัญของเด็กๆโครงการแสนสิรินะครับ ไม่ได้จะมุ่งเน้นในเรื่องของการเล่นฟุตบอลอย่างเดียว แต่จะปลูกฝังเกี่ยวกับวินัยต่างๆ วินัยการแต่งตัวการพูดจาเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็คือระเบียบวินัยต้องมาก่อนอันดับแรกนะครับ ไอ้เรื่องฟุตบอลน่ะแต่อย่าลืมการเรียนเป็นหลักด้วยครับเพราะฉะนั้นเด็กในโครงการเนี่ยเน้นในเรื่องของการเรียนเป็นหลัก แต่ก็คือใช้เวลาว่างในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาเล่นกีฬาเพื่ออย่างน้อยก็ได้เพื่อสุขภาพแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆ ครับผม เน้นสำคัญก็คือการสื่อสารเข้าใจไหมการสื่อสารฟุตบอลภาษาฟุตบอลมันไม่มีอะไรมากมายเฮ้ยบอลเฮ้ยเรียกกระตุ้นเพื่อนนิดนึงใช่ไหมทุกตำแหน่งสำคัญหมดไม่ว่าจะเป็น keeper เข้าใจป่ะการช่วยเหลือการมอง keeper หรือกองหลังเนี่ยเรามองเห็นหมดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้หรือเราเข้าใจไหมเพราะนั้นต้องช่วยกันสื่อสารกันคุยกันเหมือนที่เราเล่นกันเนี่ยเล่นให้มันสนุก โอเคไหม โอเคนะโอเคครับ ขอบคุณโครงการแสนสิรินะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่มอบโอกาสให้เด็กๆช้างบ้าน ได้มีส่วนร่วมได้มีกิจกรรมที่ดีๆ หวังว่าจะมีโครงการอย่างนี้ ตลอดไปครับ โครงการแสนสิริจังหวัดนนทบุรี